มีใครชอบทานก๋วยจั๊บบ้างไหมครับ แต่ถ้าอยากจะกินก๋วยจั๊บแล้วก็แนะนำมาที่ตลาดโต้รุ่งเขาฉกรรจ์นะครับ เขามีร้านเล็กๆอยู่ร้านหนึ่งนะครับ แล้วก็เก้าอี้ที่นั่งมีไม่มากมายหรอก แต่ว่าคนส่วนใหญ่นิยมที่จะซื้อกลับบ้านไปกินกัน ไม่ว่าจะเป็นก๋วยจั๊บแล้วก็ยังมีนี่เลยครับ ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ จานใหญ่ๆ แล้วก็ราคาไม่แพงมาก รับประทานดูนะครับ เพราะว่าเครื่องเทศที่เขาหมักกับหมูเนี่ยผมว่าเข้าเครื่องถึงจริงๆ หมูกรอบหมูแดงเนี่ยรสชาติได้ถูกใจจริงๆนั่นแหละนะครับ แล้วก็ก๋วยจั๊บของเขาเนี่ยนะครับ ผมนิยมชมชอบเพราะว่าเวลาไปกินที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยผมจะได้กลิ่นสาบของเครื่องในเครื่องในหมูนะครับ แต่ที่นี่ไม่มีกลิ่นสาบเลยนะครับ แล้วก็หอมละมุนกับเครื่องเทศ เวลาซดลงไปเนี่ยนะครับไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย ใส่แค่พริกเพิ่มความเผ็ดเท่านั้นเอง ส่วนก๋วยจั๊บเนี่ยนะครับ ใครทราบไหมครับว่าที่มาเป็นอย่างไรบ้างก๋วยจั๊บเนี่ยมาจากจีนแต้จิ๋วนะครับ ซึ่งในสมัยกองทัพของทหารราชวงศ์หมิงได้ออกศึกนะครับ โดยมีแม่ทัพชื่อว่าซีเจียกวงเนี่ยนะครับ ได้นำอาหารชนิดนี้มาเลี้ยงทหาร แล้วก็ทหารก็ได้นิยมชมชอบกิน จนจากนั้นเป็นต้นมาก็เลยมีก๋วยจั๊บเกิดขึ้นในเมนูของคนจีนตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับ แต่ว่าเมนูของความถูกใจแล้วก็ผมแนะนำมาที่นี่นี่นะครับ ที่ตลาดโต้รุ่งเขาฉกรรจ์แวะมาร้านมุมเล็กๆร้านนี้ แล้วจะไม่ผิดหวังครับ เพราะว่าก๋วยจั๊บน้ำข้นเขาถูกใจจริงๆ